และแน่นอนนะคะว่าประเด็นที่ตามมาหลังจากการโหวตนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะคะก็จะต้องเป็นประเด็นจากทางพรรคประชาธิปัตย์เพราะว่าเมื่อวานนี้เราได้เห็นกันไปแล้วว่าประชาธิปัตย์เนี่ยมีโหวตสวนมติพรรคออกมา
อืม
คือแน่อาถ้าทางฝั่งคุณชวนหรือว่าคุณบัญญัติเองที่บอกว่าไม่เห็นชอบเนี่ย
ครับ
อันนี้อาจจะดูแล้วไม่ค่อยติดใจเท่าไหร่
คือทั้งสองท่านนี้มีการขออนุญาตในที่ประชุมพรรคไปเรียบร้อยแล้วที่ประชุมรับทราบ
ใช่ ถูกต้อง แต่ทีนี้ที่เป็นประเด็นแล้วหลายคนมีการตั้งคำถามกันเยอะก็คือที่โหวตสวนมาว่าเห็นชอบเลย
โดยที่ไม่ได้มีการพูดคุยในที่ประชุมพรรคไว้ก่อนด้วยอยู่ดีๆเปลี่ยนหน้างาน
ใช่แล้ว 16 เสียงนะคะสำหรับทางประชาธิปัตย์ที่โหวตสนับสนุนออกมาแล้ววันนี้เนี่ยก็จะมีประเด็นต่อเนื่องจะมีการไปถามทางแกนนำพรรคเพื่อไทยว่า
อืม
16 เสียงที่เขาโหวตเมื่อวานนี้เนี่ยตกลง
ครับ
จะไปอยู่กับเพื่อไทยไหม
จะนับรวมมาไหม
แล้วโควต้าที่แถลงก่อนหน้านี้เนี่ยจะเห็นว่าคือแบ่งกันไปหมดแล้ว
ใช่ครับ
แล้วกลุ่มนี้จะยังไง
16 เสียงก็ไม่ใช่น้อยนะอย่างกระทรวงอย่างพรรคของคุณวราวุธเนี่ย10 เสียง
10 เก้าอี้นะ
10 เสียงได้มา1 เก้าอี้ว่า
10 เสียงใช่ใช่
1 เก้าอี้รัฐมนตรีว่าการเลยนะแล้วที่นี่ถ้ามา16เนี่ยก็ควรจะต้องได้สัก1ว่าการ1ช่วยไหมอ่ะ
ใช่มันจะต้องมีการปรับอะไรยังไงหรือเปล่านี่อาจจะต้องเป็นคำถามต่อไปถูกไหมคะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยวันนี้ก็มีความเห็นจากคนที่อยู่ในฝั่งประชาธิปัตย์เองนะคะตั้งแต่รักษาการหัวหน้าพรรครวมไปถึงสสที่เมื่อวานโหวตสวนมติโดยเฉพาะโหวตสนับสนุนไปเนี่ย
ครับ อืม
ตกลงแล้วตัดสินใจยังไงตัดสินใจตอนไหน
ครับ เออ
หารือใครมาก่อนหรือเปล่านะคะแต่เอาเป็นว่าเริ่มจากทางนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก่อนนะคะบอกว่า16 คนที่เมื่อวานโหวตสวนไปว่าเห็นชอบเนี่ยอันนี้สั่งการไปแล้วว่าให้มาชี้แจงในที่ประชุมครั้งหน้าและหากมีสมาชิกพรรคเรียกร้องให้ตรวจสอบก็จะดำเนินการค่ะประเด็นสำคัญก็คือจะต้องถึงขั้นขับออกจากพรรคหรือไม่ คุณจุรินทร์บอกว่าเมื่อตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ขอให้เป็นไปตามข้อบังคับพรรคแม้ว่าการโหวตจะเป็นเอกสิทธิ์แต่ว่าข้อบังคับพรรคมีอยู่ค่ะ
ผมสั่งให้ชี้แจงในที่ประชุมสส ในการประชุมครั้งหน้า แล้วก็ประการที่สองถ้ามีสมาชิกเข้าชื่อกัน ร้องให้ตรวจสอบ หรือสอบสวนตามข้อบังคับพรรคผมก็จะดำเนินการตามนั้นครับ
ตรงนี้โทษต้องยังไงคะผู้กำกับที่บอกว่าโทษถึงขั้นขับออก
ก็ เมื่อมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดำเนินการแล้วก็ให้เป็นไปตามข้อบังคับพรรค แม้ว่าการโหวตเลือกนายกจะเป็นเอกสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญแต่ว่าข้อบังคับพรรคมันก็มีอยู่นะครับอันนั้นไม่ขอตอบล่วงหน้าแต่ว่าถ้ามีสมาชิกยื่นมาผมก็จะดำเนินการนะครับ
ทีนี้นักข่าวถามท่านนี้คุณสาธิตปิตุเตชะเพราะว่านี่ก็คือรักษาการรองหัวหน้าพรรคด้วยท่านก็พูดถึงกรณีที่เกิดขึ้นว่าถ้ามันเป็นการปฏิบัติที่ทำให้พรรคเสื่อมเสียหรือเป็นการไม่ปฏิบัติตามจรรยาบรรณของพรรคก่อให้เกิดความแตกแยกเนี่ยอันนี้ตามกฎข้อบังคับของพรรคระบุอยู่แล้วนะครับเป็นสิทธิ์ของสมาชิกพรรค20 คนขึ้นไปเข้าชื่อขอให้ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนเลยว่าพฤติกรรมที่ทำไปได้สร้างความเสื่อมเสียต่อพรรคหรือไม่นักข่าวก็ถามว่าแล้วโทษมันจะประมาณไหนท่านก็บอกว่าคือโทษเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่เบาไปหาหนักแต่ถ้าส่วนตัวท่านเองนะท่านมองว่าอันเนี้ยหนักมากนักข่าวถามย้ำนะครับว่าหนักมากนี่คือจะขับออกจากพรรคเลยไหมประเด็นนะคุณผู้ชมเป็นสสถ้าหากว่าถูกพรรคขับออกไม่ใช่ลาออกเองตำแหน่งสสไม่หลุดนะและคุณสามารถเลือกจะไปสังกัดพรรคไหนก็ได้ตามใจชอบเลย
แล้วก็มีกรรมการ
ย้ายพรรคได้ใช
ย้ายพรรคได้เลยสมมุติว่า16คนที่ไปโหวตสวนพรรคไปโหวตให้กับพรรคเพื่อไทยเนี่ยถ้าประชาธิปัตย์ขับออกนะเขาจะไปอยู่กับเพื่อไทยก็ได้จะไปอยู่กับภูมิใจไทยอยู่กับพรรคอะไรก็ได้เลยเพียงแค่พรรคนั้นเขารับนะแต่ถ้าหากว่าพรรคไม่อยากจะเหมือนกับว่า
่
ปล่อยให้กลายเป็นโอกาสของเขาเนี่ยพรรคก็จะต้องค้างไว้อย่างนั้นแหละให้เป็นสมาชิกต่อไปมันก็เคยเกิดขึ้นในสมัยที่แล้วพรรคเพื่อไทยก็มีอะไรต่างๆก็มีก้าวไกลก็มีนะครับทีนี้นักข่าวก็เลยถามย้ำว่าคุณสาธิตคิดว่าจะถึงขั้นขับออกเลยไหมคุณสาธิตบอกว่าขึ้นอยู่กับระเบียบข้อบังคับพรรคลองฟังเสียงดูครับ
ค่ะ
ถึงแม้เป็นเอกสิทธิ์เนี่ยถ้าไม่คุยก็ไม่คุยแต่ถ้าเมื่อพรรคมาคุยแล้วเป็นมติสสเนี่ยก็ควรจะปฏิบัติตามมติของสสนะครับแต่ถามว่าผิดไหมก็มีรัฐธรรมนูญที่ใหญ่กว่าข้อบังคับพรรคคุ้มครองอยู่นะครับแต่ขณะเดียวกันเมื่อไปคุยกันแล้วตกลงแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าทำให้เกิดความแตกแยกเพราะคนที่ประชุมสสประชุมแล้วไปลงอย่างหนึ่งอีกคนไปลงอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็เกิดความแตกแยกในหมู่มวลหมู่สมาชิกพรรคและสร้างความเสียหายกับพรรคเพราะว่า พรรคไม่ได้ไปจัดตั้งรัฐบาล เป็นไปตามหนักเบาแต่สำหรับความเห็นส่วนตัวผมหนักมากนะครับ
ก็คือต้องขับออกจากพรรคใช่ไหม
ซึ่งอันนี้มันขึ้นอยู่กับระเบียบข้อบังคับพรรคว่ากรรมการบริหารพรรคมีมติกับร่วมกับที่ประชุมสสอีกในข้อบังคับพรรคเขียนไว้ชัดเจนครับว่าถ้าเป็นแบบนี้จะต้องทำอย่างไรอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อบังคับพรรค
ประชาธิปัตย์มีสส25 คน
ค่ะ
ส่วนมติพรรคไปแล้ว16 คนนี่ถือว่าเสียงส่วนใหญ่ของสสเลยนะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ผมคิดออกมาแล้ว 64% นะฮะทีนี้บังเอิญที่นักข่าวได้เจอและได้ถามเนี่ยก็คือที่ทำเนียบเพราะวันนี้มีประชุมครม.ก็เลยได้ถามรัฐมนตรีจากพรรคประชาธิปัตย์อีกท่านหนึ่งคือท่านนี้คุณนฤทธิ์ ขำนุรักษ์แต่คุณนฤทธิ์เนี่ยก็ออกตัวว่าตอนนี้ผมเป็นเพียงสมาชิกนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นสสแล้วก็ไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคด้วยนะครับแต่ถ้าถามความเห็นเนี่ยมองว่าการที่สสเสียงแตกเนี่ยยังไงก็ถือว่าไม่ดีถ้าตัวเองเป็นสสเวลาโหวตก็จะทำตามมติพรรคส่วนคนที่ไปโหวตสวนเลยถึงขนาดเห็นชอบเนี่ยนักข่าวถามว่ามีแนวโน้มที่เขาจะไปร่วมรัฐบาลด้วยไหมท่านก็บอกว่าถ้าตามหลักการเนี่ยมันทำไม่ได้เพราะการที่จะเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมรัฐบาลมันต้องเป็นมติจากที่ประชุมของคณะกรรมการบริหารพรรคและสสของพรรคลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนดูครับ
ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมก็อยากให้ ยืนตามถ้าเป็นผมโหวตเองผมก็ต้องโหวตตามมติพรรค นะครับแต่ว่าเรามันยืนอยู่ไกลจากเหตุการณ์ไกลจากสถานการณ์ อาจจะประเมินได้ไม่ดีเท่ากับคนอยู่ที่ห้องประชุมตรงนั้นนะครับ แต่ว่า ก็มีคำถามว่าลูกชายผมโหวตอย่างไรเขาก็โหวตตามมติพรรคครับงดออกเสียง ผมว่าทำไม่ได้ครับเพราะว่าการเข้าร่วมรัฐบาลต้อง ประชุม ไม่ต้องประชุมก่อน ต้องประชุมกรรมการบริหารต้องเป็นมติกรรมการบริหารและที่ประชุมร่วมสส การเดินเข้าไปเลยโดยกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดทำไม่ได้โดยข้อบังคับนะครับ
ทีนี้ไปฟัง1ใน 16 สสที่โหวตเห็นชอบก็คือโหวตสวนมติพรรคออกมาก็คือคุณชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชนะคะถามว่าตัดสินใจตอนไหนเจ้าตัวบอกยอมรับว่าตัดสินใจชั่วโมงสุดท้ายก่อนโหวตค่ะ
อืม อ
แล้วก็ไม่ได้ปรึกษาไม่ได้หารือกับนายจุรินทร์ไม่ได้ปรึกษากับคุณชวนด้วย
ืม อ้าว
แต่ว่าหลังจากหารือกันในกลุ่มแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเห็นตรงกันเพราะมองว่าเป็นทางออกของประเทศแม้มติพรรคจะงดออกเสียงและก็รู้ดีว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามมติพรรคจะเกิดอะไรขึ้นแต่ก็พร้อมที่จะน้อมรับคำตัดสินยืนยันนะคะว่าการโหวตครั้งนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับการจะไปร่วมรัฐบาลเพราะว่าพร้อมทำหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือว่ารัฐบาลอยู่แล้วไม่ได้กลัวตกขบวนไม่ได้เป็นพรรคอะไหล่ให้กับใครเพราะว่าคุณจุรินทร์พูดใช่ไหมคะเรื่องอะไหล่นี้เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้เป็นพรรคอะไหล่ให้กับใครแล้วก็ไม่ใช่งูเห่าอย่างที่เข้าใจด้วยค่ะ
อืม ใช่ครับ อืม
เราเลยตัดสินใจชั่วโมงสุดท้ายว่า จะโหวตให้กับคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ที่สำคัญในการโหวตครั้งนี้ไม่ได้ยืนยันว่าเราจะร่วมรัฐบาลนะครับเราพร้อมทำงานทั้งสองหน้าที่ทั้งร่วมรัฐบาลและเป็นฝ่ายค้านนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าการโหวตครั้งนี้จะเป็นการยืนยันว่าเราโหวตแล้วเราจะได้ขึ้นขบวนรถไฟกันสุดท้ายอันนี้ไม่ใช่ครับท้ายที่สุดแล้วคณะกรรมการที่จะตั้งคณะกรรมการสอบขึ้นมาจะมีผลอย่างไรเราก็ต้องยอมรับไปได้ครับผมว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก ที่มีการสวนมติพรรคในอดีตก็เคยมีและมีการสอบครับแต่ว่า ในสิ่งที่ผมกระทำวันนี้นะครับ สิ่งที่ผมกับเพื่อนได้กระทำเมื่อวานเนี่ยเราน้อมรับในการตัดสินที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอยู่แล้วครับการที่เป็นงูเหงาต้องจำนวนน้อยนะครับ ผมไปเพราะเสียงข้างมากนะครับเราคุยกันในพรรคและสสในพรรคส่วนใหญ่เขามีความเห็นว่าเป็นอย่างนี้เราถกร่วมกันแล้วและเราไม่มีการถ้างูเหงานี่คือการที่ว่า เป็นส่วนน้อยของพรรคอันนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับ